สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมบ้านเดี่ยวในโครงการบ้านร่มไทรหนองปลาไหลค่ะ ซึ่งโครงการตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะสำหรับโครงการนี้อยู่รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยแหละค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนเบญจศึกษา ใกล้เทศบาลหนองปลาไหลค่ะอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะหาดกระทิงลาย และตลาดโลงโป๊ะนะคะ ภายในบริเวณโครงการเขาถูกออกแบบมาค่ะ อยู่บนพื้นที่สีเขียว ลายล้อมไปด้วยแมกไม้ธรรมชาติค่ะ เหมาะสำหรับเนี่ยใช้เป็นที่อยู่อาศัยมากๆเลยกับบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่แบบนี้ และยังมีระบบรักษาความปลอดภัย รปภ.คอยดูแลลูกบ้านด้วยล่ะค่ะสำหรับภายในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ทับหนึ่งเก้า ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังมุมค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้พื้นที่แอเรียรอบๆตัวบ้านด้วยนะคะ มีขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ และพื้นที่ หกสิบ ตารางวานั่นเองค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ดีไซน์ร่มรื่นน่าอยู่มากเลยค่ะคุณผู้ชม เดินเข้ามาภายในตัวบ้าน คุณผู้ชมจะพบกับบริเวณห้องโถงค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เขาได้ออกแบบนะคะตัวบ้านเนี่ยแบ่งในแต่ละห้องค่ะ ได้อย่างเป็นสัดส่วนเลยละค่ะ บริเวณห้องโถงเองใช้เป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องรับแขกได้ดีเลยนะคะ จะวางเป็นโซฟาเบดหรือโซฟาตัว แอล ใหญ่ๆ ก็สามารถที่จะวางได้ค่ะ อีกหนึ่งฝั่งวางเป็นชั้นวางทีวี ตู้โชว์นะคะ พร้อมกับทีวีหรือจะเลือกเป็นแบบการ built-in ก็ได้เช่นกันค่ะ ค่ะและสำหรับบริเวณนี้นะคะเป็นห้องครัวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหารได้เป็นอย่างดีเลย เพราะเขามีการ built-in นะคะส่วนครัวค่ะทั้งเคาน์เตอร์ท็อปนะคะและก็ชั้นวางแบบแขวนค่ะ เรียกว่าตู้เก็บของเนี่ยได้มากมายเลยทีเดียว และนอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในห้องครัวของเขาค่ะ จะมีเป็นกระจกบานสไลด์เรียกว่าปิดกันกลิ่นเข้าไปภายในตัวบ้าน และส่วนบริเวณด้านหลังค่ะ ก็มีประตูนะคะเป็นกระจกบานสไลด์เช่นกันค่ะ เปิดรับลมนะคะ ด้านนอกเข้ามาภายในบริเวณห้องครัว และนอกจากนั้นก็สามารถที่จะออกไปชมบริเวณรอบๆของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และสำหรับห้องนอนแรกค่ะกับห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้แบบสบายๆ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบครันค่ะ เพิ่มเติมตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางทีวีนะคะ และที่สำคัญค่ะห้องนี้นะคะ เขามีการดีไซน์เป็นหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ เพื่อจะได้เปิดรับลมเย็นๆนะคะ กับอากาศธรรมชาติด้านนอกเข้ามาในห้องด้วย และก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยล่ะค่ะสำหรับห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ค่ะและสำหรับห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีขนาดไล่เลี่ยกันค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งชั้นวางทีวีค่ะหรือสำหรับบ้านไหนค่ะที่มีสมาชิกไม่เยอะนะคะก็สามารถที่จะเลือกทำเป็นหนึ่งห้องทำงานหรือว่าหนึ่งห้องพระก็ได้เช่นกันค่ะมีหน้าต่างบานสไลด์เปิดรับลมบริเวณด้านนอกของตัวบ้านเข้ามาภายในห้องด้วยค่ะ และมีหนึ่งห้องน้ำส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันค่ะห้องนี้สามารถอาบน้ำได้ค่ะพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านร่มไทร เริ่มต้นบริเวณหน้าตลาดโรงโป๊ะ ขับไปบนถนนสุขุมวิท หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เพื่อไปยังทางหลวงบางละมุง ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทพนิมิตร ขับตรงเข้าไปในซอยอีก หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวหลังสวยพร้อมกับมีพื้นที่นะร่มรื่นแบบนี้ค่ะสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะผ่านทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้ค่ะทั้งสองช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคอยให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถที่จะนัดเข้ามาชมสถานที่จริงได้นะคะและนอกจากที่นี่แล้วค่ะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าทั้งบ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมทาวน์โฮมและอาคารพาณิชย์อีกหลายที่ค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ